เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพรรคการเมืองเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ ที่เคยเป็นขวัญใจพี่น้องชาวใต้มาอย่างยาวนาน ถึงต้องออกมาประกาศก้องว่า ใต้ต้องรวยในวันนี้ มันสะท้อนอะไรอยู่เบื้องหลัง สะท้อนถึงปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ที่พี่น้องทางใต้กำลังเผชิญอยู่หรือเปล่า หรือเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงการเปลี่ยนแปลงภายในพรรค วันนี้ลุงเชาจะพาไปเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีข่าวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับการประชุมของคณะทำงานรองภาคใต้ ภายใต้การนำของท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณชัยชนะเดชเดโช ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะ บรรยากาศในการประชุมครั้งนั้น ลุงได้ยินมาว่าเข้มข้นและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นมากๆครับ เป้าหมายหลักก็คือ การเตรียมความพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง พี่น้องครับ